กรวยไตอักเสบ หมายถึงการติดเชื้อแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในบริเวณกรวยไต แบ่งเป็นกรวยไตอักเสบชนิดเฉียบพลัน ซึ่งมีอาการแสดงชัดเจน และนับว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างรุนแรง แต่เมื่อได้รับการรักษาจะหายได้ภายใน 2-3 สัปดาห์ และกรวยไตอักเสบชนิดเรื้อรัง ที่ไม่มีอาการแสดงชัดเจน แต่จะเป็นๆหายๆเรื้อรัง ซึ่งมักเกิดจากการรักษาหรือควบคุมสาเหตุของโรคไม่ได้ ผู้ป่วยมักเป็นโรคโดยไม่รู้ตัว จึงไม่ได้รับการรักษา เมื่อปล่อยไว้นานๆเข้า จะกลายเป็นภาวะไตวายเรื้อรังได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุจิตราทองจันทร์ค่ะ เป็นเจ้าของวงดนตรีลูกทุ่ง แล้วก็นักจัดรายการวิทยุค่ะ อดีตเคยป่วยเป็นกรวยไตอักเสบค่ะ ด้วย งานของเรานะคะ กลางวันเนี่ยนั่งจัดรายการอยู่ ใช้เวลานานหลายชั่วโมงค่ะ แล้วกลางคืนก็ต้องไปคุมวงดนตรีลูกทุ่งนะคะ ก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง เข้าห้องน้ำน้อยนะคะ กั้นปัสสาวะก็เลยทำให้กรวยไตอักเสบ เวลาจะเป็นนะคะ อยู่ดีๆก็จะ เป็นไข้หนาวสั่นค่ะ หนาวลึกเข้าไปถึงในกระดูกเลยค่ะ วันนั้นวันที่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นกรวยไตอักเสบจริงๆเนี่ยก็คือขับรถไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขับจากชัยภูมิไปก็คือใช้เวลาเดินทางนาน ขับไปถึงเนี่ยลงจากรถไม่ได้เลยค่ะ ปวดมาก เราต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะ ก็คือต้องฉีดยาระงับปวดถึงจะอยู่ได้ คุณหมอให้การรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อ ให้ยาปฏิชีวนะนะคะ ต้องนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยครั้งละ 7 คืน ถึงจะอาการทุเลา เวลาป่วยเนี่ยก็คือมันจะทรมานมากค่ะ เพราะมีไข้สูงแล้วก็ไม่มีแรง มีความรู้สึกเหมือนเราจะขาดใจนะคะ เพราะแรงไม่มีเลย เพราะว่า มันหนาวแล้วแบบ ยังไงอะ คือมันลุกไม่ได้ แม้แต่จะเข้าห้องน้ำหรือจะพยุงตัวเองลุกขึ้นจากเตียงเนี่ยก็จะทรมานมากอะค่ะ ก็คือแต่ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาระยะเวลา 3 ปีที่รักษาที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะ เมื่อมีอาการเนี่ยเราก็จะไปให้ยาปฏิชีวนะ แต่ให้กลับมาแล้วเนี่ยอยู่ยังไม่ถึงเดือนก็จะเป็นอีกอะค่ะ เป็นอยู่บ่อยๆยังไงก็ไม่หาย ก็คือคุณหมอรักษาตามอาการ จนกระทั่งได้มาทานผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินนะคะ ก็ทานสีม่วง สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาล หลังจากที่ทานเซอร์นิตินก็ไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะว่ามัน หายตอนไหนไม่สามารถบอกได้ เพราะตั้งแต่ทานเซอร์นิตินมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2558 เนี่ยก็คือเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ไม่เคยมีอาการที่เล่ามาทั้งหมดเลยอะค่ะ ก็หายเป็นปกติ ก็เลยมีความเชื่อมั่นมากๆว่าเซอร์นิตินเนี่ยช่วยดูแลร่างกายให้เราแข็งแรง แล้วก็น่าจะหายจากอาการกรวยไตอักเสบแล้วค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยก็ไม่มีอาการ ตัวนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลยค่ะ แล้วสิ่งที่ได้ตามมาก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยดูมีผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ดูสดใสขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้ทานเซอร์นิตินค่ะ ก็อยากจะให้ความเชื่อมั่นว่าเซอร์นิตินคือสารอาหารระดับเซลล์ที่ดูแลเราให้แข็งแรงได้จริง ๆ ควรที่จะดูแลสุขภาพร่างกาย ป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคนะคะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ